อิหยังวะ อิหยังวะ อย่าหาทำ อิหยังวะ
แต่ไอตรงคันเช็คมันเร็วไปเมื่อกี้ว่าถามว่าอะไรนะ
ถามว่าวันนี้วันอะไรวะ
วันนี้วันพุธ
อ้าวเหรอ แล้วทำไมกล้วยมันสุกอ่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เด็กเมื่อวันซื้ออ๋อเล่ สื่อใจว่าสันดานแกออกจากบ้านฉันไปเลย ชั่วจริงๆอีชาตรี
I believe I can.
อ่า หันตูดนี่ถูกขังแล้ว เอาละลงรังแล้วกูไม่สนแล้วมึงไม่ให้กูออกกูนอนก็ได้วะนี่